สวัสดีค่ะ สี่กุมภา วันนี้ก็รัก พรุ่งนี้ก็รัก เดือนแห่งความรัก สี่กุมภา วันนี้ให้คิวปิด นำทางความรักของคุณ เหลือเวลาอีก สิบ วันจะถึง สิบสี่ วันวาเลนไทน์ เริ่มรักตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะ และวันที่ สิบสี่ กุมภาจะเป็นวันที่เรารักตัวเองมากกว่าทุกๆวันนะคะ วันนี้ให้ไพ่สำรับนี้ มองความรักในใจคุณ ให้คุณได้มีความสดใสเบิกบาน ให้ความรักนำทาง ด้วยไพ่สำรับนี้นะคะ ให้ไพ่สำรับนี้นำทาง เช็คพลังงาน เช็คความรู้สึกความสบายใจที่อยู่ในหัวใจของคุณนะคะ สิ่งไหนคือความสบายใจ สิ่งไหนรักแล้วทำให้คุณมีความสุขและความสบายใจ เราเลือกสิ่งนั้นนะคะ Two of Wands สองดาบ ชีวิตคือทางเลือกแต่ละวันมีสิ่งที่ให้เราต้องเลือกและตัดสินใจ เลือกในสิ่งที่ทำให้คุณสบายใจนะคะ ละทิ้งสิ่งที่ทำให้คุณไม่มีความสุข เราจะต้องละทิ้งสิ่งที่เราไม่มีความสุข และเราถึงจะได้พบแต่ความสบายใจนะคะ เฉิดฉายความเป็นตัวคุณ ความสุขและความสบายใจ อยู่ที่คุณเลือกตัดสินใจนะคะ แปดถ้วยคือการหันหลังให้กับสิ่งที่คุณไม่พอใจ หันหลังให้กับสิ่งที่คุณไม่สบายใจ ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ความฝันและสู่กำลังใจ เติมเต็มหัวใจของตัวเอง ด้วยความรักทั้งหมดที่มีในหัวใจนะคะ คุณเลือกได้ คุณคือผู้กำหนดชะตาชีวิตของคุณเอง แปดถ้วยคืออารมณ์และความรู้สึก หากมันยังไม่เติมเต็ม เติมเต็มด้วยความรักในใจคุณอีกหนึ่งถ้วยนะคะ เราทุกคนมีทางเลือกและมีเส้นทางของตัวเอง เราทุกคนมีเจตจำนงเสรีที่จะอิสระที่จะทำสิ่งไหนที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ Temperance คือการรักษาและการสมดุล สมดุลชีวิต ความรัก การงาน สมดุลอารมณ์และความรู้สึกในหัวใจของคุณ ให้อยู่ในอารมณ์คงที่ เมื่ออารมณ์ของเราสมดุล ทุกสิ่งที่เราทำจะทรงพลัง มันจะเต็มไปด้วยกำลังใจที่ดี บาลานซ์ความรู้สึกและอารมณ์ของเราให้ดีนะคะ ความสุขอยู่คู่กับคุณ คุณอยู่ในความสดชื่นและความเบิกบานใจเสมอ ชีวิตของคุณเป็นอิสระ ผู้กำหนดชะตาชีวิตก็คือตัวคุณเองนะคะ ความคิดเป็นสิ่งที่ทรงพลังที่สุด เราจะเป็นอย่างที่เราคิด The Empress เป็นช่วงเวลาที่ดี ของการมีความสุขและความสบายใจ ใครที่กำลังอยากจะมีบุตร คุณจะมีบุตรและกำเนิดสิ่งใหม่ๆในชีวิตของคุณนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เมื่อคุณเลือกและตัดสินใจในทางที่คุณสบายใจนะคะ สิบเหรียญ Ten of Pentacles คือความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่ง เส้นทางที่คุณเลือกคือ Ten of Pentacles นะคะ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์พูนสุข ครอบครัวที่อบอุ่น ความสบายใจ ทุกคนยิ้มสดใสมีความสุข เป็นเส้นทางที่เราทุกคนจะต้องเติมเต็มให้กับตัวเองนะคะ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์พูนสุข ด้วยทรัพย์สินเงินทอง และมั่งคั่งด้วยความรักในหัวใจนะคะ ครอบครัวอบอุ่นสบายใจ The Star ดาว คุณมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนแปลง สิ่งที่อยู่ในวันนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ เราทุกคนมีเวทมนต์และมีพลังของความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองนะคะ เมื่อเราเคารพและเราโอบกอดตัวเองให้อบอุ่นพอ เราทุกคนศักดิ์สิทธิ์พอที่จะคู่ควรต่อความรักดีๆ เราสามารถเสกสรรทุกอย่างได้ด้วยความคิด จงเชื่อเสมอว่าพลังของความคิด สามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบของเราได้นะคะ จงเชื่อว่าเรามีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนแปลง และใต้สำรับเป็น Justice ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น กฎของธรรมชาติและกฎของความยุติธรรม ยุติธรรมเสมอ จงเชื่อว่าสิ่งดีๆอยู่รายล้อมรอบๆตัวเรานะคะ เรา จะไม่ตัดสินใคร เราจะไม่ตัดสิน ผู้ใดทุกๆ การเดินทางล้วนมีกระบวนการของความรักอยู่เบื้องหลัง ทำสิ่งใดได้อย่างนั้น คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้น ซึ่งมันเป็นเช่นนั้นจริงๆนะคะ วันนี้ให้ไพ่ Oracle สำรับนี้ การเดินทางอันศักดิ์สิทธิ์ มามอบกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในหัวใจของเราทุกๆคน เมื่อเรารักตัวเอง อ่อนโยนกับตัวเอง ความเข้มแข็งที่แท้จริงก็คือการที่เราอ่อนโยนกับตัวเองนะคะ สื่อสารและมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง เราทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่เราอยากจะทำและอยากจะเป็นนะคะ Feeling Tower คุณจะได้รับการสนับสนุน ในทุกๆความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างรายล้อมอยู่รอบๆตัวคุณนะคะ ถ้าคุณมองหาสิ่งที่จะสนับสนุนให้คุณได้ไปอยู่ในจุดที่คุณสบายใจ เราจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหาเสมอนะคะ ทุกๆสิ่งรายล้อมอยู่รอบๆตัวคุณ ประตูแห่งพร พรต่างๆจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ในชีวิตของคุณ จงเชื่อว่าสิ่งดีๆรายล้อมอยู่รอบๆตัวคุณ ทุกสิ่งสนับสนุนให้คุณ มีแต่ความสุขและความสบายใจนะคะ พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ทำให้เรามีความสุขและความสบายใจ ละทิ้งสิ่งที่ไม่ตอบโจทย์และไม่เป็นตัวเรานะคะ ปาฏิหาริย์ค่ะ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณ เมื่อคุณเชื่อว่าชีวิตคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณทันทีเมื่อคุณขอบคุณปาฏิหาริย์ ทุกสิ่งเป็นไปได้เสมอนะคะ ประตูแห่งชัยชนะ ความสำเร็จกำลังจะหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตของคุณนะคะ จงเลือกเส้นทางที่ทำให้คุณมีความสุขและความสบายใจ ความกล้าหาญ จงทำทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยความหลงไหลและความกล้าหาญทั้งหมดที่คุณมีนะคะ ไม่มีอะไรต้องกลัวนะคะ สิ่งที่จะทำให้เราไปอยู่ในจุดที่สบายใจที่สุดก็คือความเป็นตัวเอง ความรัก ความรักให้ความรักหมุนเวียนอยู่ในหัวใจของคุณ และเดินทางไปกับคุณในทุกๆที่นะคะ ให้ความรักนำทางและเดินทางไปกับคุณ เพราะความรักอยู่ในตัวคุณนะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะต้องเปิดหัวใจตัวเองให้พบกับความสุข ได้เวลาเริ่มต้นแล้วค่ะ ทุกๆเวลาสำคัญเราไม่สามารถเรียกคืนเวลากลับมาได้ วันนี้วินาทีนี้คือเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะรักตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ ขอให้เป็นเดือนแห่งความรักที่คุณมีแต่ความสุขสมหวังในความรักนะคะ นิชาสวัสดีค่ะ